ครับสวัสดีครับวันนี้พบผมในเนมเคฟิตนะครับผม หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนาน นะฮะ ก็กลับมาอีกครั้ง นะฮะ ก็วันนี้อยากจะมาถามว่า แม่กุ้ง ฝ้ามาผสมเรียบร้อย หัวเปิดพร้อมจะขับไข่แต่ใช้ระยะเวลา15วันไม่ยอมขับไข่เป็นเพราะอะไรนะครับผม จะมาถามหลายๆคนดูนะฮะตอนนี้ปัญหาที่ผมไม่รู้นะครับผม ก็คือผมเลยจับผสมไปอีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่าจะติดไหมนะครับรอบนี้ ผมไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าผสมไปแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่ให้แล้วนะครับไม่ยอมขับไข่นะฮะหัวเปิดเยอะมากนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำไงละส่วนอันนี้ก็จะเป็นโกด ด่างที่ผมซื้อลงเดินมาตัวละ100นะฮะเพิ่งลอกคราบไปเมื่อกี้เลยหมาดๆเลยนะ ดูสีครับ สีออกเหมือนเดิมนะฮะ กล้ามครับดูนะครับผมสีน้อยมากนะฮะ มีแค่สีหัวเท่านั้นนะครับผมเป็นอินทรีนะครับผม ก็ มาถ่ายให้ดูด้วยพอดี ก็สำหรับใครที่รู้ก็ฝากบอกผมด้วยนะครับผมจะได้รู้ปัญหานะฮะผมลองจับทับไปอีกแล้วนะครับผม ก็ทับไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะขับนะครับผม เพราะหัวเขาเปิดมากแล้วแต่เขาไม่ยอมขับไข่สักทีนะครับผม แค่ได้มาถามดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ